ตามชื่อเลยครับคลิปนี้จะเกี่ยวกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด ถนนสายนี้เป็นถนนอีกสายหนึ่งที่มีความสำคัญมากในการเดินทางขึ้นภาคเหนือ โดยถนนสายนี้เปิดใช้งานในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นถนนที่ใหม่มากเมื่อเทียบกับถนนอื่นๆในเขตภาคเหนือตอนล่างด้วยกัน ถนนสายนี้สามารถแบ่งได้สามส่วนครับ คือช่วงจากนครสวรรค์ถึงพิษณุโลก ช่วงพิษณุโลกถึงอุตรดิตถ์ และช่วงอุตรดิตถ์ถึงอำเภอบ้านโคก โดยส่วนที่ใหม่ที่สุดของถนนทั้งสายก็คือช่วงจากนครสวรรค์ถึงพิษณุโลกครับ โดยถนนในส่วนนี้คือส่วนที่เปิดใช้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อย่างที่ผมบอกไปนั่นเอง และอีกสองส่วนที่เหลือนั้นเป็นถนนเดิมที่มีอยู่แล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ แต่จะเป็นอีกหมายเลขหนึ่งแต่ก็ได้มีการเปลี่ยนเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด ทั้งสายจนถึงปัจจุบัน ทำให้ถนนมีระยะทางเกือบเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงถนนในส่วนแรกก่อน ซึ่งถนนในส่วนนี้ตอนที่เปิดใช้ครั้งแรกนั้น มีขนาด สอง ช่องจราจร แต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ก็ได้มีการขยายเป็นขนาด สี่ ช่องจราจรและจุดที่น่าจะกว้างที่สุดของถนนก็น่าจะเป็นถนนหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรครับ เพราะมีการขยายเป็นขนาด สิบสอง ช่องจราจร โดยมีทางหลักอยู่ตรงกลาง แปด ช่องจราจร และทางคู่ขนานอีก สี่ ช่องจราจร รองลงมาก็จะเป็นในตัวเมืองนครสวรรค์ที่มี หกถึงแปด ช่องจราจร ส่วนที่เหลือก็จะเป็น สี่ ช่องจราจร ทิศทางละ สอง ช่องตลอดทางจนถึงพิษณุโลกโดยถนนในตัวเมืองพิษณุโลกจะแคบที่สุดครับ โดยมีขนาด สี่ ช่องจราจรเท่ากัน แต่ไม่มีเกาะกลางถนน และก็มีรถจอดอยู่สองข้างถนนด้วยครับ ทำให้วิ่งได้จริงๆแค่สองช่องตรงกลาง และนี่คือเหตุผลที่ต้องมีถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกครับ เอาไว้ให้รถใช้เลี่ยงส่วนที่แคบที่สุดของถนนนั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปว่าถนนสายนี้เคยมีขนาดสองช่องจราจรมาก่อน ซึ่งสองช่องนั้นก็คือฝั่งขาขึ้นเหนือในปัจจุบันนั่นเอง สังเกตได้จากสะพานต่างๆ เช่นสะพานข้ามแม่น้ำยม ที่ราวสะพานจะมีลักษณะพิเศษคือมีการเจาะราวสะพานเป็นช่องๆไว้สองแถวทั้งสองข้าง และที่ด้านล่างของราวสะพานก็จะมีที่ยื่นออกมาคล้ายๆทางเท้าทั้งสองข้างเช่นกันในขณะที่อีกฝั่งจะมีราวกั้นแบบนี้แค่ข้างเดียว อีกข้างจะเป็นราวกั้นแบบใหม่ และสะพานสองตัวนี้ก็สูงไม่เท่ากันด้วยครับ ที่สำคัญคือมันไม่ได้มีแค่สะพานเดียวครับ มีสะพานอีกสองตัวที่ผมหาเจอที่อำเภอวชิรบารมี และที่หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสองบวกห้าร้อย ผมไม่รู้นะครับว่ามีอีกไหมแต่ที่แน่ๆคือถนนฝั่งขาขึ้นเหนือเป็นถนนเดิมแน่นอน และที่บอกว่าถนนสายนี้เคยเป็นสองเลนมาก่อนก็น่าจะจริงด้วยครับ ถนนในส่วนแรกจะเริ่มต้นที่ถนนพหลโยธินที่จังหวัดนครสวรรค์ ข้ามแม่น้ำปิงและตัดกับถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ จากนั้นก็จะผ่านจังหวัดพิจิตรและพิษณุโลก และไปสิ้นสุดส่วนแรกที่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองในตัวเมืองพิษณุโลก ส่วนที่สองจะไปเริ่มที่จุดตัดกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองที่แยกคลองเมมที่อำเภอพรหมพิราม โดยในส่วนนี้จะไม่เชื่อมต่อกับส่วนแรก เพราะฉะนั้นถนนระหว่างส่วนแรกและส่วนที่สองจะใช้แนวเส้นทางร่วมกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสอง ถนนในส่วนนี้ส่วนใหญ่จะมีขนาดสองช่องจราจร มีสี่เลนบางช่วง บางช่วงก็เป็นถนนเลียบคลองและก็จะเข้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์และสิ้นสุดส่วนที่สองที่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองที่ตัวเมืองอุตรดิตถ์ และผมบอกไว้ตอนต้นคลิปว่าตอนแรกถนนส่วนนี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีหมายเลขเก่าของถนน ซึ่งหมายเลขเก่าของถนนช่วงนี้ก็คือหมายเลขหนึ่งสามสองห้า สายวังปลาดุกถึงเขื่อนนเรศวรและหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สายวังกะพีถึงพรหมพิรามนั่นเอง ถนนส่วนที่สามครับ โดยถนนในส่วนนี้จะเป็นทางเขาครับ แต่ไม่ได้คดเคี้ยวมาก ถนนในส่วนนี้จะไม่เชื่อมต่อกับส่วนที่สอง เพราะฉะนั้นจะมีการนับหลักกิโลเมตรร่วมกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองและหนึ่งหนึ่ง ถนนก็จะผ่านไปทางฝั่งตะวันออกของจังหวัดอุตรดิตถ์ ผ่านอำเภอเล็กๆของจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเขาขนาดสองช่องจราจร และไปสิ้นสุดที่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหกแปดครับ ขอบคุณที่รับชมครับ